เอาพี่น้องอยู่ภายรอบนอกผู้มาหอดมาถึงเร็วรีบเร่งเร็วไวซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันเข้ามานะคะมื่อนี้รับประกันความมวลโดยป๋าช่วยพามวนเอามาหันที่เห็นแวบๆอันเพิ่นรับเชิญรับพ่อตะลุวันมาบอก
โทษเด้อค่ะตะลุวันไปรับเงินแป๊บหนึ่ง
พระเอกค่ะเกเรแท้
ย่านว่าสมหน้าสมตาพี่น้องทั้งกรุงเทพย่านมาบ่ล่ำบ่งาม
ปีไม่ได้เสียสีตายแล้วไปเอกคักๆกันสิล่ะ
ตายไม่ได้ดอก
ไม่อย่าง
แต่ได้มีครูอยู่
ว่าบ่มีครูกับตายโลด ว่าเป็นแต่ยู เอาเชิญพี่เชิญน้องเขามาเขาไส้
ฮะ ว่าอย่าว่าเขาไส้ก็ออกจากผู้เล็กร่างน้อย
กับกล้ามใหญ่หันนี่ คือนักมวยนี่เนาะบ่คือหมอลำจากเม็ด เอาเอิญพี่เอิญน้องเขามาเบิ่งหมอลำใหญ่
พี่น้องอย่าไปโดนน้องฟังซื้อบัตรซื้อตัวเข้ามานะคะมาชมทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ถือว่ามือนี้ความมวลความเสื่อน ขับข้างยางในรถขนมา300กว่าชีวิตมาสั่นต่อไปเป็นว่าน้ำ
จักเหลียวฮอดอยู่บ่
ฮะ วาดแล้วนะ
ไม่ได้รับจากเทียเนาะ เอาไปรถส่วนตัวไหม คือจังซี่ ปกติกันมากส่วนมากกรุงเทพนี่นักเตยอย่างเดียวเลย
แม่นล่ะค่ะ
เมื่อนี้มีแต่เตยกับเตยสำหรับพี่งานระเบียบ มึงตกใจยัง
ตกใจความวันก็นอนมันมีแต่เตยอย่างเดียวไม่ได้นั่งซะเด้
อัพเตยบังคับว่าสั้นออกไป ร้องแต่เพลง
มาเถอะ
ก็อื่นตัดออกเบิด
ตัดออกเบิดเตยอย่างเดียว
เตยอย่างเดียวในสภาเอาที่เบิดมือนี่
จะสั่นพี่น้องมันต้องนั่งหรอกค่ะเอาไปไปที่พื้นสไป
ไว้ฐานะเศร้าเมียอีกเนี่ยนี่ในฐานะเศร้าเมียเมื่อนี้รับประกันความมวลโดยป๋าช่วยผ้ามวลเครื่องดื่มเย็นๆมีบริการทั้งสองฝั่ง
แม่นล่ะค่ะไปด่าเรียกชุ่มเมืองมาเรียกกินอะไรแล้วใด
เรียกซื้อ
เรียกชุ่ม
เอาไปชอบซื้อบ่เมาดิ เข้ามาเข้ามาคนละขนาดติมันคือบ่เข้ากันวะ
เมื่อกับกูกับบ่ค่อยได้เกิดน้ำกัดจากเทียนแล้วตาม
คู่กูไปใส่มาแต่งหน้าว่าท่านเดียว อ้าวจังซี่มาเป็นการเสียเวลา เริ่มต้นความมวลได้รอบต่อไปกับพระเอกแพทย์พีรพัฒน์กันแล้วกัน
เอาอีกจากโยกว่าซะต่อไปถ่ายพี่ทานองซื้อบัตรซื้อตั๋วเขามา
อีกยกหนึ่งจังไปเบิ่งโชว์โชว์ไม่พร้อมได้ใหญ่ เนี่ย
เอาตกใจแล้วมืออยากเพิ่มพวกไม่ว่า
ถ้าตาตกใจคืออะไรมันขึ้นกับได้ยินนักกัน
ตกใจแท่พี่
โอ้ตกใจ
บอกชื่อน่ะล่ะ
เอาเริ่มต้นความมวลในรอบนี้เตยอีกจังยงกันเนาะคอยไปเบิ่งคนโชว์จากระเบียบวาทะศิลป์เอาพระเอกแพทย์พีรพัฒน์ชินฮอดสาวฟังล่ำบอก
ขอบคุณสาวสวยทั้งสองครับผม
ที่สุด
ยกที่สองครับ
อยู่หลังบ้านพี่ครับ หลังบ้านเลยหลังบ้าน
และแส หัวใจ บ้านไฟ อายยืนถึงเวทีบ่เห็นเจ้า
มือมันสั่นครับ มันไม่มีฉากตั้
ตกใจว่า
งกล้อง
อยู่ใส่นอสาวฟังลำ
อยู่ข้างหลังนี่ค่ะ สวยไหมคะ
อยู่ใส่นอสาวคิงของ
ออกจากผู้งามลาดน้อย
ขอเสียง FC ระเบียบนะครับ
เดี๋ยววันนี้รอดูสะพายหนูลิน
ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆเด้อ
รอดูสะพายวันนี้นะ
เป็นยังมายืนใกล้กันแม่คือครูพาครูนั่งนี่มะ
โอ้
โอ้ยสีเดียวกันเลย
อยู่ใส่นอสาวฟังลำคนเคยหัวนอยง ยาม ตาหวาน ช้ำส่งพี่ชาย หน้าเวทีบ่นัดไว้ เห็นแต่แม่มากับหลาน สาวหางเครื่องมารายงาน ว่าเจ้านี้ บอกคืน บ้าน ยกวงออกมาลงกระพุ้งบ้านน้องปีฟังพอคนนี้หน้าเวทีเหมือนปีก่อนมาไม่ออกมาลำอยากย้ำคำเคยสัญญาผมสอบมองหาเจ้าคงบอกมาฟังลำ
เล่นอยู่จังหวัดสมุทรปราการครับ
มีไปต่ำไปรับงานใส่จดหมายลอยบ่ข่าวมีไปกำไปรับงานใส่จดหมายละลอยบ่ข่าวเห็นลมหนาวพัดสาบโพนี้ไปส่วนเชื่อใจ ทำไมเจ้าก็มาฟังลำหรือไปใส่จุดนั้นเที่ยวตามป่าเพื่อชีวิตพระเอกหมอลำสาวชุดดำคนฟังบ่ติดบอกคือเพื่อชีวิตหมดสิ่งได้ปองคนงามออกหน้าเวทีคืนนี้ไม่มีมาลายเต้นไปลำไป ใจหัวใจระกำหัวใจลายช้อนคิดฮอดจะสาวฟังลำไปนอสิมาช่วยรับหัวใจหมอลำช้าง
คนเริ่มมาแล้วครับ
โร เห็นลมตองสตาคอยมองมันมองกลุ่มอ่อนนี้เห็นลมตองสตาคอยมองมันมองกลุ่มอ่อนนี้หน้าเวทีมีสาวคอยหยิบกันกับกันตรงบ่รักลำเห็นคนงามไอ้ดงบ่ลำ จากบอกแต่การหูอยู่บอกว่าแฟนเทพเป็นเห็น พากันไปหาสาวฟังลำคนเคยเมืองเป็นพระเอกหมอลำคิดถึงสาวสกินเคยฟังลำ สั่งแล้วไปน้ำเสียงลำลองสั่งแล้วไปน้ำเสียงลำลองเก็บน้ำน้องมาที่หนอดแฟนเก่าพ่อผู้สาวมาเซลนา
เห็นเห็นเห็น
ไก่ดังตาแดงนะเห็นว่าตาผสมรอยยิ้มแหวนแต่น้ำพอแทนน้องก็คงไม่ได้ลองลำยำไหนยิ่งหัวใจยิ่งทำคิดว่าสาวฟังลำมา
ไม่กล้าทักเขาหรอกกลัวโดนอีก
อีหลีเด้อ
ขาโหด
เอาพี่น้องจะได้รอบนอกซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเด้อ
สวัสดีครับ
พระเอกหนุ่มไกลสินโตรินกิติกา
14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ
ใช่ใช่
จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืมกุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ
เป็นตาย่าน
เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา
ขอบคุณนะครับ
ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆเมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลาย ใกล้วันที่14 กุมภาพันธ์นางจับน้องเจอชายผู้ถือดอกไม้และนางนี่เสือยังขึ้นเบิ่งคำที่เฮานั่งคุยกันเคยหัวโดนตักกะตักพิงรักนางจำได้หรือว่าเรื่องแล้วนอนสาธุเด้อเกินพอวันนั้นแน่ไกลหัวใจที่มอบให้นางกุหลาบสีแดงวันละวาเลนไทน์ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายเป็นกระต่ายไหมจันก็ยอม
ไหนน้องระดามาดูด้วย
เสียลงสองจันบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนา
ส่งรางวัลเลยส่งรางวัลเลย
วันไหนจะทาจะหล่นลงพื้นดิน ไม่สิ้นชีวิต
ใช่ครับพรุ่งนี้ที่
ต่อไป
นนทบุรีครับ
แม้มันจะไม่ถึงความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนเขาช่างเจ้าจงคืนมา ขึ้นมาบ้านเฮือนบ้านพักเก่าเขาเห็นหน้าเจ้าขึ้นเจ้าอย่ารอให้ขึ้นพ่อคนส่งเด้อนั้นให้ขึ้นพ่อคนส่งเด้อนั้นมันจะมาเมืองไทยส่งขึ้นเด้อน้องให้ส่งคืนเด้อนางน้อง
ไม่แน่ใจนะพี่ไม่ได้บอกเลยพี่ไม่กล้าคุย ย่าน
ขอเสียงรอบแมวเก้าหน่อย
คนเริ่มเยอะแล้วครับ
พระเอกโก้วัชระค่ะ
สวัสดีครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเลิกกี่โมง
พ่อแม่น้องก็เตรียมใจ รอส่วนเธอนั้นหนอเริ่มมีหัวใจเคียงแต่เพียงหัวใจได้ยินข่าวมา โอ้ถึงเวลารักเราเขาเอาขึ้นเคียงเส้นทางรักเรานั้นแทบไม่มีทางเลี่ยง จะเหลืออยู่เพียงให้สวรรค์นั้น บันดาล ขอบคุณครับขอบคุณดอกแมวเป่าเด้อ จนคืออายสมีนาใดไปหาพอนอจนคืออายสมีนาใดไปหาพอนอเอาเพียงพระจอรอมือแต่งงานนับมือมันวันแต่งวันพอไปพอกันพอแค่รอมือใจมันตื่นมือตีนมันลอยความหวังมีใจค่อยได้แต่ลงสองมือพนมก้มลงกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์บัดนี้เส้นทางชีวิตของลูกก็ปิดทางมา
มาครับผม
สวัสดีตาเขารู้ว่าเรารักกันขอพรจากสวงสวรรค์บันดาลให้เราสมปองแต่ประกอบของคำอธิษฐานอยากให้มีปาฏิหาริย์ให้บรรดาลหยุดงานมั่นหมายพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปสถิตพ่อตาแม่ยายแต่เขาหยุดงานเอาไว้เพื่อรอลูกไปก่อน
ต้าวหยองยังไม่เห็นเลยครับผม
หลายพันครั้งในนั่งลงหอรอฝ่ามาซอยหลายพันครั้งในนั่งลงหอรอฝ่ามาซอยวันคืนยังคอยไม่ได้บ่นานขอปาฏิหาริย์ให้บรรดาหยุดงานไปก่อนแล้วไปอ้อนวอนขอพรเปิดใจคืนมาคือน้องแฟนเก่าที่เขาบอกคอยเจ้ามาอย่าเพิ่งแต่งงานเลยนะวันทาฟ้า
คนเริ่มเยอะครับ ลงไปแล้วครับน่าจะไปเตรียมตัวแสดงชุดต่อไปอ่ะ
คอยจุนเจือ มันเหลือเป็นทางสุดท้ายมันเหลือเป็นทางสุดท้ายแล้วได้ที่มันเอาไว้สุดอย่างมากันแต่งให้มาวันเป็นน้องต้องอายแม่นบ่มีฟ้าประดิษฐ์ถึงสิมีทางผ่านปาฏิหาริย์เราเท่านั้นช่วยได้
ตั้งแต่วันนั้นมาพี่ไม่กล้าดูไลฟ์เลย
นอกนั้นพี่ชายเบิดลายแล้ว
เอาไปม่วนกันต่อกับพระเอกสืบสานงาน
สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ จดหมายใครมีสามซองส่งน้องมาเป็นประจำห้ามงง เจ้าเก่าคนเดิมส่งมาเป็นเพิ่มทำไมอารมณ์จากชายบ้านดินป่าดงคนจนที่ยังรักนาง ข้อความมีไม่มากมายจากชายที่ไร้คนมองครวญครางจะตอบไม่ตอบพี่ไม่บังคับตามใจเอวบางที่ดำคนบอกคนทางวิงวอนอ้อนแฟนเห็นใจ
เต้ยครับเต้ ยเรียกแขกครับ สวัสดีครับ
เจ้าของไว้ในหัวใจบ่มีพี่อ่านจดหมายกันนี้คงสั้น บ่อยากมองละกันบ่ชอบกะยอมฉีกมาเลยดังพวง ดังพวงฉีกมาเลยดังพวง ไม่สะดวกไม่บังคับตอบหรอกนะ
สวัสดีครับ
ไม่สะดวกไม่บังคับตอบหรอกนะไม่มีเวลาไม่ตอบก็ไม่เป็นไร จดหมายคนมีน้อยปมเอวกลมไม่รักที่จะรักใคร อุตส่าห์นั่งเขียนด้วยความรักเขียนรักนางล้นใจหนึ่งเดือนนั่งเขียนหนึ่งใบฝากใจแนบมาสามซอง
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
เจ้าบ่มองคงได้แน่ คงได้แน่ที่ตอนแต่กันนาตัวนักแม่นวลก็หมอที่ตามดอดเกือนกันจังแม่นว่าวสุดเกือหัวอกพังดังแก ดังแกหัวอกพังดังแก หากดวงแดงไม่แค่ไม่ตอบจดหมายหากดวงแดงไม่แค่ไม่ตอบจดหมายไม่รักพี่ชายให้ส่งขึ้นมาตั้งสามซอง ขอบคุณครับ
วันนี้เห็นน้องเรียนอยู่โรงเรียนอยู่นะครับ
เอาพระเอกยศอนุวัฒน์มอบความมวลต่อในรอบนี้ค่ะ ประกอบกับพระเอกบอสประกอบ
เดี๋ยวสักพักพี่จะลงไลฟ์แล้วครับ
บุญบังไฟล้านบุญบังไฟล้านเจอว่างใจ
เดี๋ยวงานงอก
ไอ้หนุ่มบ้านไกลพ่อสาวแก้มอ่องตองตุ่มฟ้าจึงถึงตุ่มฟ้าจึงถึงขึ้น
เดี๋ยวลงเต้ยเสร็จก็พี่ว่าจะเลิกไลฟ์แล้วครับ
เบิ่งน้องรับตารับคำน้องเบิ่งน้องรับอ่อน
จะลงแล้วครับ กลัวเจอเพลงลิขสิทธิ์
แล้วบัดนี้กันฟังเสียงเติงเริ่มปุ่มดังมวนดังมวนกระดองบนนากระดองบนนากระดองบนนาดังไอ้บนล่างฟังเสียงแค้นเป่าไล่ตัวน่ะมาดังรัดต่อยละต่อยแดนแซนต่อยแดนแซนต่อยแดนแซนตาและละลอนต่อยลอนต่อยอย่าไว้ต่อยที่นา โอ้โอ้ละละโอ้ถึงแก่ ก่อน
พี่ จะไม่โดนใช่ไหม
คนมักลอขาดสาวทั้งหลาย แก่มาคำสูงยาวอันลา อยากสิฟ้าใจแดดยามโอ ปากกระโดดโอโอโอ เดี๋ยวบางคนแข่งโยนย้อนจอน คนตางอนทางอายอ่อนน้อง
ผมกลัวเขาว่าครับ
โอ้เฮาโอ้เฮาเร็วเร็วหนาใจพญาจะไปก้อนกาบเลิกอยากฟัง